ครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้มาแนะนำอาหาร เป็น บุ๋นบ่อเหวนะครับปกติก็บุ๋นบ่อเหวก็คือ ก๋วยเตี๋ยวบุ๋นนะครับก็เหมือนกับเส้นขนมจีนนะครับเนื้อวัว ของเมืองสูตรเมืองเวนะครับบุ๋นบ่อเหวเวก็คือเวนะ แต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับเป็น ผมใช้บะหมี่แทนบะหมี่สำเร็จรูปนะครับบอกให้แม่ค้าเขาใส่บะหมี่สำเร็จรูปแทน ก็ทานอยู่ในร้านแบบเวียดทั่วไปนะครับมันจะเป็นโต๊ะเก้าอี้แบบเล็กนะฮะ ถึงว่าเป็นร้านเป็นห้องแถวแต่ก็โต๊ะเก้าอี้แบบเล็กแล้วก็ เขาจะมีผักลวกมาให้เป็น ผักบุ้ง ซอยฝอยแล้วก็ถั่วงอกนะครับ แล้วก็มีพริกมีมะนาวนะฮะ พริกพวกนี้เผ็ดมากนะครับขอเตือนก่อนนี้เขาโรยพริกไทยมาด้วย นะครับเป็นเส้นบะหมี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเนื้อวัวนะครับ น่าทานเลย นะครับเส้นบะหมี่ที่ประเทศอื่นเขาจะ ยังไงจะ เหนียวหนุบนะครับผมว่าเหนียวหนุบกว่าบ้านเรานะฮะ อาจจะเพราะว่าแป้งสาลีดีกว่าเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เป็น เนื้อวัวครับเป็นสูตรเป็นอาหารทางภาคกลางครับ แนะนำนี่ก็จะเรียกว่าหมี่นะครับบอกว่าเป็น จะเรียกว่าหมี่บ่อเวก็ได้นะครับแต่จริงก็คือบุ๋นบ่อเวเพียงแต่ว่า เปลี่ยนเส้นขนมจีน มาเป็นเส้นมาม่าเส้นบะหมี่สำเร็จรูปเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวก็ไปทานกันครับ ก็มาดูส่วนประกอบกันนะครับเอาผักลงไปหน่อยนะครับก็ เป็นหมูเป็นเนื้อนะครับเนื้อหั่นเนื้อเปื่อยนะครับเขาตุ๋นทั้งชิ้นใหญ่แล้วก็มาหั่นบางๆนะครับอันนี้มีหมูย่างมาด้วยแล้วก็ อันนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่หมูยอนะครับจะเป็นเนื้อยอนะฮะเป็นเนื้อยอ แถวทางภาคกลางก็จะทานเนื้อยอเยอะสังเกตว่าเนื้อจะคล้ำกว่า หมูยอทั่วไปนะฮะ แล้วก็ดูเส้นครับ ความเหนียวนุ่มนะฮะ เหนียวนุ่มใช้ได้เลยครับ นี่ครับแล้วทานคู่กับผักน่าทานมากเลยครับ ก็ใครชอบก็บีบมะนาวลงไปนะฮะ บีบมะนาวลงไป นะแต่ว่าผมชอบกินรูรสชาติซุปก่อนแล้วค่อยบีบมะนาวทีหลัง พริกพวกนี้เผ็ดมากนะครับระวังนะครับ ดูเผินว่าไม่เผ็ดเผ็ดนะครับ นะเดี๋ยวก็ขออนุญาตทานต่อครับหมดรีวิวเท่านี้ก่อนนะฮะเครื่องปรุงก็จะมีพริกเผา พริกน้ำส้มซอสพริกนะครับสำหรับคนจะใส่ อยู่ที่เมืองเกาหลานนะครับทางสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงประเทศเวียดนาม ตรงนี้อยู่ใกล้ชายแดนเขมรครับ ชามนี้ 20,000 ดองนะครับก็ประมาณ30 บาทผม แล้วพบกันใหม่ครับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางในประเทศ AEC มาฝากกันครับ